ครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนนะครับ ครับวันนี้นะครับแอดเดินทางมานะครับ มาขอแนวทางลาวพัฒนานะครับ ครับที่เก่าที่เดิมนะครับเนาะ ครับภูมิต้นมหาโพธิ์ครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับอยู่ในวัดป่า ครับอยู่ท้ายวัดป่านะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับเขามาลึกจักหน่อย ครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เคยเบิ่งเคยชมนะครับเนาะก็จะจำได้นะครับ แต่ว่าอยากมืดจักหน่อยนะครับเพราะว่าแอดบ่ได้เอา หัวโคมมานะครับพี่น้องสิ ครับมากับพระอาจารย์คือเก่านะครับเพิ่นจะมาขอแนวทาง ลาวพัฒนาให้พี่น้องเฮานะครับเพราะว่าลาวพัฒนาออก มื้ออื่นเนาะครับเนาะ ครับพรุ่งนี้นะครับหวยลาวพัฒนานะครับ ครับมื้อนี้ก็ขึ้นแปดค่ำนะครับ เดือนอ้ายนะครับ ครับ ขึ้นแปดค่ำเดือนอ้ายนะครับเดือนไงกะ ครึ่งดวงนะครับพี่น้องซี่ ครับครึ่งดวงนะครับเดือนไง ครับแนวทางลาวพัฒนาครับทางสิพาพี่น้องเฮานะครับเดินทางเข้าไป หาพระคุณเจ้านะครับพระอาจารย์นะครับที่เป็น เป็นผู้ทำพิธีขอ แนวทางให้พี่น้องเฮานะครับ เพิ่นเขามากกว่าแล้วนะครับเนาะ ไปพี่น้อง เอฟ ซี เราทำอีกที่แล้วครับพี่น้อง
อาเลตวานเมตาสเมตาปรันตา เวกิตกิตาวลิตังมนันโต สาเกกาเมจุลเปกิลิสิกลตเตจันตละเยวิมาเน ยมทันตา ธรรมสมณกาโล อายมทันตา ธรรมสมณกาโล อายมทันตา มา นี่ก็ขอ
ครับแนวทางลาวพัฒนาครับ
แนวทาง แนวทางลาวพัฒนามืออื่นวันที่วันจันทร์วันที่เก้า โอ้ หุ่น หาวิธีธรรมขอ ให้ เอฟ ซี
ครับลาวพัฒนาครับ
มี ลาวพัฒนามืออื่นให้
เอาให้แตกให้ปังคือเก่า
แต่ปังคือคือ
เด้อปู
คือหมดก่อนนะที่จะ หลายโดนแล้วว่าได้มาหาบ่ไม่มารบกวน
ครับ จะเสียหายหยังเนาะพระอาจารย์แนวทางกะ
อืมนี่บน
เงินคำหายาก
เอาเด้อ
ขอโชคขอลาภนำ
นี่เฮ็ดสร้างบนว่า
ปู่ย่าเจ้าภูมิ ต้น ภูมิมหาโพธิ์ครับพี่น้อง เอฟ ซี
ก็น่ะบ่ได้บ่ได้บ่ได้ เห็น บ่
เนาะครับ ถ้าไปจักหน่อยกันครับ เอาเอาหมองเคยๆแม่นๆเด้อพี่น้อง ครับ เอาบาดนี้ เห็นแล้วเริ่มเห็นแล้ว อาจารย์ท่าหมองไหนนี่ท่าหมองไหนนี่บ่หมองซื้อนี่บ่
อืม นี่
พอมาเอาหลายเที่ยวแล้วก็เลยเป็น
อืม
โอ้หมองนี้ เปิดไฟ ให้พี่น้องเขาเบิ่ง แจ้งๆไปนำกัน อืม เห็นคักแล้วพี่น้องเริ่มเห็นชัดเจนแล้ว เอาเห็นเบิ่งไกลๆเลยบัด
อืม
อาจารย์เห็นตัวใด
อืมนี่บ่
อืม เลขศูนย์บ่ สามศูนย์บ่ เห็นเป็นตัวใดคือนอนมากคือเก่าเถอะเลย
แม่นเนาะ
เนาะ
อืม
ตรงนี้มองนี้เอาย่ำในเหล็กนี่สินอนมาเลย เนาะให้อาจารย์เพิ่นเว้าเนาะครับเนาะ
อืม
สิเป็นตัวใด
มันมัน
เนาะขยายอีกให้พี่น้องเขาเบิ่งชัดเจน
เออมือมือมืออีก มือหัวตั้งแต่เด็กหกเด่นเนาะ หกมันก็ ย้อยคักเลย
ขยายครับบ่
อืม
อันนี้นะอันห้อยซ้ำๆนี่
อืมเปียดนี่
เลข
เปียดตัวนี้ เห็นบ่
เลขผมเห็นเป็นเลขสาม
แปด
อาจารย์เห็นเป็นเลขแปดบ่
เนี่ยตัวนี้หาโอ้ตัวนี้หกนี่
แปดหกบ่
อืม นี่ก็ ดอกแปดนี่แปดหก
เบิ่งครับเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งซอยกันนะครับคอมเมนต์มาได้นะครับหลังจากพี่น้องเขาเห็นเป็นตัวใดก็
ไทย
คอมเมนต์มาได้นะครับผม
เดินเดิน
ตัวใด
มึงมึง
ทั้งไตบ่
บ่มึงตั้งแต่มึงอยู่บนกัน
เบิ่งทั้งไตบ่
นี่นี่หกนี่นี่หกนี่ศูนย์
เฮ้
นี่หกนี่ศูนย์
หกกับศูนย์
นี่ศูนย์
โอ
ตั้งแต่แปดนี่ตั้งแปด
้ ทั้งแปดบ่
หก หกศูนย์แปด
แปดหกศูนย์บ่
อืม
เอาเอาตามอาจารย์เพิ่นบอกครับพี่น้องเอฟ
แปดหกศูนย์
ซี ครับทางแอดก็ เป็นผู้มาถ่ายทำนะครับเพราะว่าให้พระอาจารย์เพิ่นเป็นผู้เว้า
อันนี้
ว่าจะเป็นเลขตัวใดเนาะ สรุปมันบ่ครับ
แปด แปดหกตัวนี้พี่ก็ตัวนี้เอาตัวนี้ มันว่าตัวนี้ก็นี่นี่สามนี่แปดนี่บัด อุ้ยหลาย
แปดหกศูนย์ เอาพี่น้อง ครับจะแพ่นกล้องไป ให้พี่น้องเขาเห็นกันทุกคนนะครับ แปดหกศูนย์สั่นพระอาจารย์เพิ่นว่า
อืม
เอางามครับเลข ลาวพัฒนารอบนี้นะครับ
แปดหก
เอาพี่น้องเห็นเป็นตัวใดนะครับคอมเมนต์มาได้ถ้าว่าพระอาจารย์แอดเอาตาม
แปดหกศูนย์ หกศูนย์หกหกศูนย์แปด
หกศูนย์แปดมาครับ
อืม เอาให้เอาเรื่องเครื่องลงมา
เอาตามอาจารย์บอกแล้วครับ
หกศูนย์แปด
ครับ วันจันทร์ที่
ที่เก้า
ที่เก้าเนาะ เก้า เดือนสิบสอง ปีสองห้าหกหก อารักขาพระอาจารย์มานำนะครับ อาจมีเสียงแทรกเข้ามาจักหน่อย
หก หกศูนย์หกแปด
ลาวพัฒนา
หกแปดหกแปดหกศูนย์ สามตัวมุนโด
ครับ ภูมิ ต้นโพ
ไทยไทยบ่
อะไรครับ
ไทยบ่ ผ้าหมีบ่
เจ้าเจ้าเจ้าในห้อง เอาเห็นยังล่ะ
ตัวนี้แปดตัวนี้แปดตัวนี้ตัวนี้
ครับ เอาเป็นแปดยังของหันอาจารย์มา
นี่หก หกศูนย์แปด
หกศูนย์แปด
นี่เอานี่เอา แปดหกศูนย์
ครับตัวเดียวกันนะครับ
อืม
หกศูนย์แปด แปดหกศูนย์ตัวเดียวกันครับ
อืม
เดี๋ยวเด้อพี่น้องเดี๋ยว จะจับวินให้พี่น้องเฮ้านะครับ มันก็มี ศูนย์หก ศูนย์แปดแล้วก็หกแปดเนาะ
อืม
แล้วก็หกแปด เอาเรียกสามคู่นะครับพี่น้องบ่หลาย เอามื้อนี้เป็นมื้อวันพระมันนี่เห็นยังได้บุ อาราคาก็ได้ พี่น้อง เอฟ ซี ครับ ครับเตรียมตัวแคปหน้าจอครับผม
ที่ไม่ได้ออกศูนย์
งามครับ
หกศูนย์
ผมเบิ่งแล้วผมก็เห็นเป็นตัวเดียวกันผมเห็น
แล้วแปดแล้วแปดใหญ่หรือแปดใหญ่
ครับ แต่ว่าพี่น้องก็อย่าลืมสามศูนย์เพราะว่าแปดกับสามนะครับ
อืม
ถ้าแผงเลขนะครับ สามศูนย์
หกกับเก้าตัวกัน
ครับหกกับเก้าก็ตัวเดียวกันครับเอาบ่บอกไปหลายใหญ่ห้าง
อื ม อืม
ครับลาวพัฒนานะครับวันจันทร์ที่เก้านะครับเดือนธันวาคมสองห้าหกเจ็ด กับภูมิต้นโพนะครับ ครับฟันธงให้พี่น้อง เอฟ ซี นะพระอาจารย์ หกศูนย์แปดมาครับ
แม่น <coughs> ฟันตรงเด้อหกศูนย์แปดนี่
ครับอันนี้คือ
หก หกกับเก้าตัวด้วยกัน
ครับอันนี้คือแนวทางเด้อพี่น้องเอฟซี
สามเหมือนกันสามกับแปดตัวด้วยกัน
ครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแต่ว่ามาเอา
ต้อง พิจารณาเอา
หลายเที่ยวแล้ว ก็เข่าตะเลกเล่าส่วนมากนะครับรัฐบาลไทยก็เคยเข่า กับงวดที่ออกหกหากับหกสองนะครับเนาะแตกทั้งไทยทั้งลาว ครับงวดนี้ก็มีอยู่แค่นี้นะครับศูนย์หกศูนย์แปดแล้วก็หกแปดนะครับถ้า จับคู่กันเนาะครับเนาะ
รบกวนนั่นละ
ครับ ส่วนเลขสามตัวก็หกศูนย์แปดพี่น้องเข้าสลับกันเอานะครับ เอาให้พี่น้องเข้าสุขุสุขคนโชคโชคมันหมานเฮงปังปัง กันสุขุสุขคนสวัสดีครับ